สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุมในช่วงเดือน กันยายนถึงเดือนตุลาคม 2566 นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวม สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนคุยกันอยู่ หรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ 7 ถ้วย The World 4ไม้เท้า 5 ดาบ 6 ไม้เท้า The Lover 1 ดาบ 10 เหรียญ Temperance แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 2 ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าในหลายคนช่วงนี้ มีคนมาชอบเยอะนะ เป็นคนมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ มีคนรุมตอมจีบเยอะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือว่าไม่มีนะคะ ให้ระวังด้วยสำหรับบางคนที่มีคู่หรือว่าคนรักอยู่แล้ว ให้ระวังปัญหานะ เพราะว่ามีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณนะคะ โดยที่คุณก็อาจจะมีแฟนแล้วก็ได้นะคะ ก็ให้ระวังปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า หรือว่ามีเรื่องเข้าใจกันผิดนะคะ ก็ขอให้คุณคิดดีๆนะ เพราะว่า7ถ้วยเนี่ยเป็นคนที่มีคนเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ มีโอกาสที่ดีนะ มีคนมามอบความรักที่ดีให้กับคุณนะคะ แต่อันนี้เราก็ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะมีทั้งคนดีและไม่ดี อาจจะมีคนที่เป็นคนมีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องผิดใจกันนะคะ แต่นี้มาดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณมีไหมมองว่ามีนะ แต่เพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากคือไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาแต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ มีความเข้าใจกันนะคะ และไพ่ใบนี้มองว่าบางคนอาจจะมีความสุขแต่สุขไม่สุดนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้คิดว่าจะรักกันจนวันตายเลยนะคะ บางคนต้องการแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อาจจะมีการวางแผนมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สี่ไม้เท้าหมายถึงการเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตความรักของคุณนะคะ ถือว่าคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวก็ถือว่าอยู่ดีมีความสุขนะคะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ส่วนอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการเอารัดเอาเปรียบ เห็นแก่ตัวถ้าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็ปัญหาภาระรับผิดชอบ หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลาให้กัน ไม่ค่อยใส่ใจกัน ต่างคนต่างอาจจะทำงานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาให้กัน หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการความรักที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีความมั่นคงซื่อตรงต่อกันนะคะ แล้วก็ได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรมจากคนรัก นี่คือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ส่วนด้านอนาคตนะคะ ค่อนข้างสดใสนะ แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ว่าให้ระวังรักซ้อน รักสามเศร้า หรือมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่า The Lover เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างที่บอก มีโอกาส จะมีความรักที่ดีเข้ามาทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ หรือคุณและคู่ก็อาจจะมีความรักที่ดีให้กัน มีความห่วงใยให้กัน หรือว่ามีความผูกพันซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ก็ถือว่าได้ไพ่ที่ดีนะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับความรัก ความผูกพัน ความสมหวัง กับความรักในครั้งนี้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวว่าปัญหาต่างๆจะไม่สามารถคลี่คลายได้นะคะ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิต คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ ถึงแม้ว่าจะได้ไพ่หนึ่งดาบ แต่ไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่า Happy Ending นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ เกี่ยวกับ ความคาดแคล้ว หรือว่า อุปสรรคปัญหาราบรื่น และก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ขอให้ใจคุณสู้ๆ ขอให้คุณนึกถึงคุณงามความดีของกันและกันระหว่างคุณและก็คู่นะคะ ถ้าคุณคิดดีทำดีพูดดี สิ่งดีๆก็จะเป็นผลตอบแทนในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้หรือว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณก็คือการอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะ ถือว่าค่อนข้างดีมีความสุขแล้วก็อยู่ดีมีความสุขนะคะ มีเงินมีทองมั่งคั่ง ความรักก็ค่อนข้างดีนะคะ หรือคนที่คุยกันอยู่ ก็ถือว่ามีโอกาสใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะ บางคนมีโอกาสมีการวางแผนที่จะแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือว่าให้ คนภายในครอบครัวได้รับรู้เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ดีแล้วก็ชัดเจนนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หวังว่าความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับแน่นอนนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับเนื้อคู่นะคะ คู่รักที่แท้จริงนะ ถือว่าเป็นคู่เนื้อนาบุญ เป็นคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กัน มีศีลเสมอกันนะคะ เป็นไพ่แห่งโชคชะตาฟ้าลิขิตเลยนะคะ ถือว่าคุณและคู่หรือว่าคนรักในปัจจุบันนี้เป็นคู่แท้กันแล้วนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ในหลายคนสุขสมหวังแฮปปี้ มีความสุขตามๆกันเลยนะคะ ไม่ต้องพูดมากนะอิจฉานะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าในไพ่อะถือว่าค่อนข้างดีนะ มีโอกาสที่ดี มีคนรักเข้ามามากมายให้คุณเลือกนะคะ แล้วก็มีโอกาสพบเจอคู่แท้เนื้อคู่ที่แท้เป็นโซเมตกันด้วยนะคะ แต่อันเนี้ยเราก็มาดูลุ้นกันว่าจะพบเจอคนที่ มีลักษณะแบบไหน เป็นคนดีจริงไหมนะคะ ได้ The Emperor นะคะ แล้วก็ พระราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็พระราชินีถือดาบนะคะ แน่นอน คนโสดไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ บอกได้เลยว่ามีคนเข้ามา ชอบคุณเยอะเลยนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ เป็นทั้งคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ สุขสมหวังนะ เป็นคนที่มีฐานะดี จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ จะมาช่วยเหลือคุณนะคะ มีอำนาจวาสนา มีบารมีสูงส่งนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ บอกได้เลยว่า เปิดใจ ให้กว้างๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยสำหรับคนโสดนะคะ สุขสมหวังกันทุกๆคนเลย อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหา ความรักก่อนหน้านั้น หรือว่าห่างๆกันไปไม่ค่อยได้ติดต่อ เราก็มาดูว่ามีอะไรแนะนำคำเตือนอะไรที่ต้องระวัง หรือ ไพ่ทางออกว่าจะมีอะไรที่จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณในหลายคนที่มีปัญหานะคะ ไพ่ออราเคิลใบนี้นะคะ เป็นไพ่สัญลักษณ์แห่งความรักหัวใจนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ในหลายคนพบเจอความรักที่แท้จริงนะคะ ที่วิ่งเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร และไพ่ใบนี้บอกว่าในหลายคนพบเจอคู่แท้เห็นไหม เหมือนกับว่าเจ้าชายขี่ม้าขาวมารับคุณถึงที่เลยนะคะ มีความสุข อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคืนวันเลยอะไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆนะคะ และไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคน จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่านะคะ ป้อนข้าวป้อนน้ำ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลกันไปนะคะ ไพ่ใบนี้ บางคนอาจจะอยู่กันถึงแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ ดูแลกันห่วงใยกัน เหมือนกับว่าผู้ชายแก่กับผู้หญิงแก่คนเนี้ย เป็นลักษณะผู้หญิงผู้ชาย ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กันน่ะ ยังไงคุณก็ยังรักกันแน่นอนนะคะ มองว่ารักกันจนวันตายเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นความรักสุดท้ายของคุณเลยนะคะ เป็นเนื้อคู่ สุดท้ายของคุณเลยไพ่ใบนี้นะคะ มีความสุขมีความสมหวังนะคะ และในหลายคนอาจจะอกหักผิดหวัง หรือว่าความรักไม่ค่อยดี เพราะว่าบางคนเหมือนกับว่าพยายามดึงรั้งคนรักเอาไว้อะไพ่ใบเนี้ย เหมือนกับยิ่งดึงรั้งเอาไว้ใจคุณก็ยิ่งเจ็บนะคะ เพราะเหมือนกับเป็นการบีบบังคับคนรักมากเกินไปอะ ก็เลยกลายเป็นปัญหา ขอให้คุณให้อิสระภาพเสรีภาพกับเขานะคะ เหมือนกับว่าปล่อยเขาบ้างนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ขอให้ มั่นใจหรือว่าเชื่อใจในคนรักของคุณด้วยนะคะ และไพ่ใบนี้ให้หมั่นทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะ ไหว้พระสวดมนต์เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะ ถ้าบางคนมีปัญหานะคะ ความรักก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม ถือว่าเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกันนะคะ และบางคนในหลายคนมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก มีความสุขสุขสันต์ในวันที่ดีนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่ามีการเดินทางร่วมกันนะคะ มีโอกาสเดินทางไกล หรือบางคนอาจจะไปพบรักทางไกลก็ได้ เขาอาจจะบินมาหาคุณหรือว่าคุณอาจจะบินไปหาเขาก็ได้นะคะ ถ้าบางคนที่คบหาดูใจกับคนทางไกลอยู่นะคะ มีโอกาสได้เจอกัน และไพ่ทางออกนะ เห็นไหมเหมือนกับว่าคุณมีความฝันที่ดีนะคะ ฝันแบบเนี้ยมีโอกาสเจอเนื้อคู่นะ บอกได้เลยนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะด้วย บอกได้เลยว่าเลือกจนตาลายนะคะสำหรับคนโสด และไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าคุณต้องหาชีวิต ที่มีความสุขให้กับตัวเองนะคะ ต้องพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีทางออกแน่นอน มีทางออกแน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่ว่าคุณ ต้องใช้สตินะคะ ขอให้หาความสุขให้กับตัวเองนะ อย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะสำหรับบางคนที่ เคยอกหักผิดหวังนะคะ ยังจมปักอยู่กับอดีต ขอให้คุณเปิดใจได้เลยนะคะ และไพ่ใบนี้ประตูทางออกเปิดแล้วนะคะ มีแสงสว่าง แล้วก็เหมือนคนสองคนได้พบรักกันนะคะ ได้เจอกัน หรือบางคนถ้ารอคอยคนรักอยู่ให้กลับคืนมา ก็มีโอกาสได้ กลับมาคืนดีกัน มีการรีเทิร์นซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความรักที่ดีมอบให้กันอีกครั้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่จีรังยั่งยืนในหลายคนนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ